ท่านผู้ชมด้วยนะครับพวกผมอีกแล้วนะฮะกับรายการคำคมทอยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว figure เหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะรีวิวต้องขอบอกกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของแอดมินเพจ Comic and Hero TH นะครับ ซึ่งก็เป็นเพจที่เกี่ยวกับ แปล comic นะครับผมซึ่งใครที่สนใจที่จะอ่าน comic อาจจะมีเรื่องที่คุณโดนใจนะฮะก็ติดตามเพจผมได้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับข่าวสารหนัง ข่าวสาร comic นะครับแม้จะเป็นกระทั่งเกี่ยวกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นตลกฮาๆเราก็จะทำมาหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งจะเป็น Marvel DC Image นะครับไม่ใช่นักร้องนะค่าย Image แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับหนังแนวประมาณซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าแนว อเมริกันฮีโร่ของฝ่ายอเมริกาเนี่ยผมก็จะ ลงให้หมดเลยนะครับผมโอเคก็ สำหรับใครที่ยัง ไม่รู้ว่า ผมทำไมถึงมาลงคลิปที่เพจพอดีว่าผมได้เป็นแอดมินแล้ว แล้วก็ได้ทำการคุยกันแล้วว่าจะลงคลิป วีรีวิวเนี่ยลงที่เพจก็คลิปก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเพจแล้วนะครับ ก็ใครที่เล่นของเล่น แล้วก็แบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็มาติดตามที่เพจผมได้นะ ผมก็จะรีวิวอยู่ส่วนคนที่ติดตาม channel ผมนะฮะก็ไม่รู้ว่าผมเป็นแอดมินเพจไหนก็ผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างก็มาติดตามกันดูได้นะฮะโอเค วันนี้ก็ เข้าเรื่องเลยกัน วันนี้ผมก็จะมารีวิว Marvel Legends Infinite Series Black Widow Amazon Exclusive ใช่น่าถ้าจะไม่ผิดนะมันเป็นAmazon Exclusive ในลายหนัง Avengers Age of Ultron นะครับผม โอเค ก็ตัวนี้ <coughs> เป็นลายหนัง Avengers 2 นั่นเอง คราวนี้ ตัวนี้มันเป็นแพ็ค4ตัวนะครับ มันเป็นแพ็ค4ตัว ซึ่งมันตัว นาตาชาเนี่ยก็อยู่หนึ่งในนั้น ซึ่งแพ็ค4ตัวนั้นจะมีบูสแมนเนอร์ มีทอแล้วก็มีฮอกอายแล้วก็มี แล้วก็มีเธอนี่แหละ ก็ครบ4ตัวแล้ว วันนี้ก็ พอดีว่าตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมา แต่ว่าพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเขาให้ยืมมานะครับ ก็เลย ทำการสนองท่านผู้ชมในการเอามารีวิว เพราะว่าคนไทยนี่ตัวนี้ไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนรีวิวไปหรือยัง นะฮะโอเค ก็ มาเริ่มรีวิวเลย ตัวนี้ มีอ c เซสซอรี่ให้2อย่างเป็นกระบองที่ในหนังเขาใช้นะ เนี่ยก็มันพยายามทำรายละเอียดมาให้เหมือนที่สุดแล้วนะครับ มีไฟขึ้นสีฟ้า แต่ผมก็ดูว่ามันก็น่าเกลียดอยู่ดีอะนะก็ไม่ได้มีอะไรมาก ถือก็แทบถือไม่อยู่ด้วยซ้ำก็ แปลกดีเนาะ โอเค นะครับ มาดูรายละเอียดของตัวกันเลยดีกว่าเนาะเอาให้เธอ ยืนสักนิดหนึ่งถามว่าทำไมไม่ให้เธอยืน เพราะว่า เธอยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้ มันยืนไม่อยู่ครับ ผมก็เลยใช้ท่านั่งไปก่อนนะฮะ โอเคก็ มาดูที่รายละเอียดนี่หน้าสวยนะตัวนี้หน้าสวยแต่ว่าตัวนี้ปากจะเป็นสีแดงปากตัวเก่าจะเป็นออกสีชมพูนะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่ผมนี่ ก็สวยไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับตรงนี้ในจุดนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วก็ ตรงคอกับตรง <laughs> คอตรงหน้าเนี่ย มันพยายาม ทำให้สีมันเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ฮะเพราะว่า หน้ามันก็เป็นอีกสีหนึ่งส่วนคอเนี่ยมันพยายามทำสีเนื้อให้เหมือนที่หน้าแต่ว่าคือมัน body เนี่ยมันเป็นสีดำแล้วเขาเนี่ยมันก็เลยทาสีเนื้อไปมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับก็จะมีเสื้อ เชิ้ตเนาะเป็นคอปกขึ้นมาไม่ได้เสื้อเชิ้ตดีเยี่ยมไม่ได้เสื้อเชิ้ตแล้วตัวเนี้ย โอเคนะหน้าอกก็ยังเหมือนเดิมโอ้เย่ นะฮะแล้วก็ <coughs> เข็มขัดถ้าตัวเก่าจะเป็นตัวลายหนัง กัปตันอเมริกา The Winter Soldier ตัวนั้นนะฮะเขาออกมาตัวนั้นจะ paint เข็มขัดเอามันจะอยู่ที่ช่วง หน้าท้องมันจะไม่ได้ปั้นใหม่เอาเหมือนแบบนี้ ตัวนี้จะปั้นใหม่แล้วก็จะอยู่ประมาณช่วงเอวช่วงสะดือนะครับแล้วก็ โยงลงมาติดที่ขาแล้วก็มีปืนซึ่งปืนเนี่ยใช้ไม่ได้นะดึงออกไม่ได้มันปั้นติดมาเลยผมก็งงเหมือนกันว่า ทำไมมันทำอย่างนี้วะ ก็เนาะ exclusive มากอะมันคืออะไรที่มันเป็น exclusive มากเป็นน่าเกลียดสมควรส่วนที่เท้าก็จะมีไฟสีฟ้า แล้วก็จะมีลาย เป็นไฟสีฟ้าวิ่งอยู่ที่เขาในฉบับหนังที่มันมีนะก็พยายามทำให้เหมือนหนังมากที่สุด ตรงช่วงแขนนะครับช่วงแขนช่วง เสื้อด้านข้างนะครับก็ทำมานี่ นะแล้วก็มีตัวเป็นเหมือน มันเป็นที่อะไรนะในหนังมันใช้อะลืมแล้วไอ้ตรงเนี้ย ก็ทำมาอยู่นะ โอเคอันนี้เป็นรองเท้าซึ่ง งงเหมือนกันไม่ได้ไปเช็ครายละเอียดของหนัง เรื่องชุดนะครับก็งงว่าเฮ้ยหนังมันเป็นรองเท้าแบบนี้เหรอ คือผมไม่รู้ว่าไอ้รองเท้าแบบนี้มันเรียกว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่กระเทยนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ยมันเรียกรองเท้าว่าอะไรใครที่รู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับสรุปมันเป็นส้นสูงหรือมันเป็นบูทหรือมันเป็นอะไรกันแน่ นะก็ไม่มีอะไรก้นก็ไม่เพ้นเป็นอะไรเลยนะ ไม่ปั้นเป็นอะไรก็มีแค่เสื้อปั้นมาติดแค่นี้โอ้เย่ นะครับ โอเคก็มาดูที่จุดขยับกันเลยละกันจุดขยับก็หัวหมุนได้360องศานะครับหัวหมุนได้360องศาแขนหมุนได้360องศาขึ้นลงได้นะครับไปหน้าหลังได้ ไบเซปหมุนไม่ได้ ศอกเป็น single joint นะครับหมุนได้360ไม่เข้าใจว่ามันจะหมุนทำไมใครจะเล่นแขนอย่างนี้ไม่มีนะฮะ บ้านเลยไปแล้วมือหมุนได้360ขึ้นลงไม่ได้นะครับ ลำตัว <coughs> ขยับได้เล็กน้อยหมุนได้360ถ้าตัวเก่าเนี่ยจะ ขยับได้เยอะมากจะขยับไปเอียงซ้ายเอียงขวาหน้าลงนี่ได้เยอะมากแต่ผมงงว่าทำไมตัวนี้มัน limit ขนาดนี้และตัวก็แข็งทื่อมาก นะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ หมุนไม่ได้นะตัวลำตัวช่วงล่างหมุนไม่ได้ก็ขาไปหน้าหลังได้นะครับหมุนได้360องศานะครับเป็น หัวเข่าเป็น double joint นะครับเท้าก็ ขึ้นลงได้ แล้วก็เป็น ankle pivot ก็หมุนได้360องศานะครับโอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมพยายามทำให้เธอยืนได้นะมันยืนยากมาก เธอยืนลำแข้งของตัวเองไม่ได้ก็เลยต้อง <coughs> ให้เธอนั่งลง จัดท่าให้เธอดีๆนะ โอเคก็สำหรับตัวนี้ จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิว Action Figure ตัวนี้นะครับก็คะแนนเมื่อก่อนผมจะให้เต็ม10นะคราวนี้คะแนนเต็ม10ผมจะลดมาเป็นแค่5แล้วก็คือให้5เต็ม5พอไม่เข้าใจว่าจะให้10ไปทำไม นะฮะโอเคก็ เต็ม5ตัวนี้เต็ม5ผมให้4เพราะว่าจุดที่ตัดไปก็คือตรงปืนควรจะแถมมาให้ไม่น่าจะปั้นติด ส่วนที่2รายละเอียดของเสื้อตรงสีฟ้าน่าจะทำให้มันสวยมากกว่านี้นะครับน่าจะทำอะไรที่มันดูดีกว่านี้ไม่ใช่น่าเกลียดอะไรแบบนี้นะครับแต่ ถือว่าโดยรวมมันดูว่าโอเคแต่ว่า ถ้าเราเล่นจริงๆดูไปดูมามันยังถือว่ามันไม่สุดแต่จริงๆ Hasbro มันจริงๆมันทำได้นะถ้ามันเป็นที่มันเป็น Exclusive มันทำได้แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันทำแบบนี้ นะครับก็เลยอ่ะโอเคไปให้คะแนนแค่4พอเต็ม5นะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะก็ใครชอบก็กดไลค์ใครชอบมากๆก็กด sub นะครับก็อย่าลืมแชร์แล้วกันแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามเพจผมนะฮะ Comicx and Hero TH ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย